ครับตอนนี้เราอยู่ในบูธของวิทยาลัยเทคนิคจันทบุรีนะครับ นี่สิ่งประดิษฐ์ที่อยู่ข้างหน้านี่มีชื่อว่าอะไรครับ
เครื่องตำพริกแกงระบบกึ่งอัตโนมัติครับผม
ครับผมนี่เดี๋ยวรู้จักเจ้าของชิ้นงานกันก่อนแล้วกันว่าชื่อนามสกุลหรืออยู่แผนกอะไรกันบ้างนะฮะ
ครับผมนายบุญอนันต์วิเวกครับผม
ครับ
ผมนายชัยศรีที่วันครับอยู่
อ่า
อยู่แผนกอะไรครับ
พวกเรานักศึกษาปวส2แผนกอิเล็กทรอนิกส์จากวิทยาลัยเทคนิคจันทบุรีครับ
โอ้แผนกเดียวกันเลยนี่
แผนกเดียวครับ
โอเคครับนี่ ได้แรงบันดาลใจอะไรขึ้นมาเราอยากจะทำเครื่องตำน้ำพริกเนี่ยขึ้นมาฮะ
เหตุเกิดจากวันหนึ่งผมได้ไปดูการประกอบอาชีพของแม่บ้านในชุมชนนะครับผมของกลุ่มแม่บ้านที่ทำอาหารพื้นบ้านขายนะครับ คือการแกงที่อร่อยนั้นคือแกงที่ควรเป็นการแกงที่ใช้น้ำพริกที่ตำด้วยมือครับผมเพราะทำให้รสชาติของน้ำพริกนั้นหอมอร่อยกว่าการบดหรือการน้ำพริกที่สำเร็จรูปครับ ใช่ครับแต่การตำด้วยมือนั้นอาจจะได้น้ำพริกที่ปริมาณน้อยเพราะอาจจะเกิดความเมื่อยล้าของแขนของแม่บ้านนะครับผมเลยมีความแนวคิดที่จะคิดประดิษฐ์เครื่องตำพริกแกงที่ช่วยแม่บ้านได้ครับผมช่วยลดแรงตำได้
งั้นเดี๋ยวช่วยสาธิตให้ท่านผู้ชมได้ดูหน่อยแล้วกันว่าการทำงานของมันเป็นยังไงบ้างนะฮะ
ได้เลยครับผม อ่ะอันดับแรกนะครับเราต้องทำการเปิดสวิตช์ครับผมของ วงจรที่ควบคุมการตำและวงจรที่ควบคุมความหมุนโค้งและความเร็วของการหมุนโค้งนะครับ เมื่อเราเปิดเสร็จปุ๊บเราทำการหมุน volume ครับผมของการตำ ครับผมจะเห็นว่าเครื่องตำกำลังตำอยู่เราสามารถที่ปรับความเร็วช้าของการตำได้นะครับผมแล้วก็ในจังหวะเดียวกันก็ ผ่านครกก็จะหมุนด้วยครับผมเราสามารถปรับความเร็วของการหมุนครกได้เช่นกันนะครับ ผมอยู่ที่ว่าเราจะตำอะไรวัตถุดิบเราคือตำอะไรตำช้าตำเร็วอยู่ที่วัตถุดิบเราที่เราการตำครับ
ถือว่าเบาแรงแม่บ้านได้มากเลยทีเดียวนะครับนี่ลองเอาไปให้กลุ่มแม่บ้านที่ไหนใช้บ้างหรือยัง
ของกลุ่มแม่บ้านภายในจังหวัดจันทบุรีครับผมกลุ่มแม่บ้านของอำเภอเมืองและอำเภอท่าใหม่ครับเขาก็มีความพึงพอใจในชิ้นงานนี้มากครับผมเพราะช่วยลด การตำของเขาได้จริงๆครับผม
ว่าไงปวดคอน่าดูเลยตอนแรกใช้มือพอดีมีเครื่องนี้โอ้โหช่วยเหลือได้เยอะเลยนะฮะ
ใช่ครับ ครับผม
ครับแล้ว นี่ที่ขายไปนี้ประมาณกี่เครื่องแล้วเนี่ย
อันนี้เป็นเครื่องต้นแบบครับผมคือประดิษฐ์ขึ้นมาเครื่องต้นแบบเครื่องแรกนะครับผมแล้วก็มีคนมาสนใจมาสอบถามมาติดต่อที่วิไลแล้วครับตอนนี้ครับผม
นี่ถ้าจะขายนี่จะขายราคาประมาณสักเท่าไหร่ครับ
เครื่องนี้เป็นเครื่องที่เป็นงานกึ่งตันเลทเกือบทั้งหมดนะครับราคาค่อนข้างสูงอยู่ราคาขายอยู่ที่ประมาณ 15,000 ครับผมเป็นงานตันเลททั้งหมดครับเกือบทั้งหมดครับผม
ถือว่าเป็นราคาที่เหมาะสมกับเครื่องคุณสมบัติของเครื่องเลยนะฮะแล้ว
มันจะเหมาะกับธุรกิจในครัวเรือนครับในธุรกิจเพื่อทำอาหารร้านอาหารขนาดค่อนข้างจะใหญ่นิดนึงครับผม ครับ
นี่มีโครงการที่ว่าจะพัฒนาต่อยอดอะไรกับเครื่องนี้อีกไหม
ก็มีแนวคิดว่าจะพัฒนาให้มันน้ำหนักลดลงเสียงอาจจะเบาลงกว่านี้ครับผมครับผมแต่ประสิทธิภาพตรงนี้คือได้แล้ว คือตำได้ดีแล้วครับแต่แค่ปัญหาคือเรื่องอัดเสียงกับน้ำหนักอยู่ครับตัวนี้เสียงในการตำออกค่อนข้างจะดังมีเสียงค่อนข้างจะดังมากนิดนึง ครับผม
นี่ถ้ากลุ่มแม่บ้านที่ไหนที่กำลังดูอยู่ตอนนี้ อยากจะได้เครื่องตำน้ำพริกนี้ไปใช้บ้างจะติดต่อได้ที่ไหนครับ
สามารถติดต่อได้ที่วิทยาลัยเทคนิคจันทบุรีนะครับผมหรือหมายเลขเบอร์โทรศัพท์ 039311198 ครับผม
ครับก็ต้องขอขอบคุณกับวิทยาลัยเทคนิคจันทบุรีมากเลยนะครับขอบคุณครับ เดี๋ยวไปพบกับสิ่งประดิษฐ์อื่นๆอีกมากมายเลยทีเดียวครับ